สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโรงงาน QMB จำกัดนะครับผมอยู่บ้านบึง จังหวัดชลบุรีเนาะ รับสมัครพนักงาน ฝ่ายผลิตนะครับผม โรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เกี่ยวกับคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับผม อ่าซึ่ง ข้อมูลนี้นะครับผมผมเอามาจากซับของทางของทาง The First นะครับผม อ่าอันดับแรกเลยคือชุดยูนิฟอร์มเนี่ยฟรีเลยครับผมคุณสมบัติก็คือรับทุกเพศนะครับผมเพศชายเพศหญิงทอมแล้วก็สาวประเภทสองนะครับผม อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปม สาม ขึ้นไปสามารถเข้ากะได้ เอกสารที่ใช้สมัครงานสำเนาบัตรประชาชนสามใบสำเนาทะเบียนบ้านสามใบสำเนาวุฒิการศึกษาสามใบรูปภาพสีขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วห้าใบนะครับผม ค่าแรง จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่บาทต่อวันสามร้อยห้าสิบสี่บาทนั่นเองค่าแรงขั้นต่ำนะครับผม โอ ที หนึ่งจุดห้า เท่า หกสิบหกจุดสาม บาทต่อวัน โอ ที สอง เท่า แปดสิบแปดจุดห้า บาทต่อวัน โอ ที สาม เท่า หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ดห้า บาทต่อวัน ค่าอาหารสามสิบบาทต่อวันค่าอาหาร โอ ที สามสิบบาทต่อวันค่าเดินทางสามสิบห้าบาทต่อวันค่ากะห้าสิบบาทต่อวันเบี้ยขยันแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับผม จุดรับสมัครงานจะอยู่ที่ Office The First เอช อาร์ นะครับผมหน้าโรงงานของ QMB ป้ายสีเขียวนะครับเป็นจุดที่สามารถสังเกตได้ มาตัวนี้เลยครับผม ลักษณะงานตัวนี้สำคัญเลย ท่านใดที่อยากจะ ย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานตัวนี้สำคัญคือหน้างานเป็นยังไง แล้วก็สภาพแวดล้อมเป็นยังไงคือหลายคนมากนะครับผมที่อยู่ไม่ได้เพราะว่าหน้างานแล้วก็สภาพแวดล้อมนี่แหละถึงเงินจะมากเงินจะน้อยแต่ว่าสภาพแวดล้อมไม่ดีหน้างานหนักเกินไปเราก็ไม่ไหวครับผมจริตแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ประมาณนั้นครับผม ลักษณะหน้างานหนึ่ง โรงงาน QMB ส่วนมากเนี่ย จะเป็นโรงงานผู้หญิงซะส่วนมากนะครับผม ชายหนุ่มท่านใดที่กำลังโสดอยู่ก็ลองเข้าไปสมัครโรงนี้ได้นะครับ อ่าสองโรงงานนี้เป็นโรงงานผลิตอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ประเภทคีย์บอร์ดนะครับผมราคาก็อยู่อยู่ที่อ่าเริ่มต้นคือ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น อันนี้ไอ้นี่โดยประมาณนะครับผม สามโรงงานนี้เป็นโรงงานในห้องแอร์ นะครับผมท่านใดที่ชอบสบายๆไม่ชอบอากาศร้อนก็ลองไปทำได้นะครับ สี่ งานเนี่ยจะเป็นงานสายพานคุมเครื่องจักร สามถึงสี่ คนต่อเครื่อง โดยเป็นการคุมเครื่องจักรประเภทเครื่องจักรที่แบบประประกอบคีย์บอร์ดนะครับผมเครื่องออโต้ นะครับ ข้อควรระวัง หนึ่ง โรงงานนี้เป็นโรงงานผู้หญิงเยอะ กว่าผู้ชาย ระวังปัญหาทางด้านครอบครัวกันด้วยนะครับผม คือพยายามอดใจกันไว้ด้วยล่ะ สอง ระมัดระวังในการ ทำงาน คือ คืออ่า ระมัดระวังในการทำงานเนี่ยอย่าให้ เกิดของเสียกับคีย์บอร์ดของเขาเด็ดขาดนะครับผมคือถ้าแบบถ้าคีย์บอร์ดเขาเสียเขาพังเนี่ย เขาจะสามารถปรับเงินเราได้ คือไม่มีใครอยากให้ปรับหรอกครับเพราะว่าเราทำงานมาทั้งเดือนแล้วต้องไปปรับแบบ สองสามพัน อย่างเงี้ย คือเงินเดือนเราก็ไม่ไม่ได้มากแล้วมาต้องมาปรับเราอีก ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมตัวเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าผม ผมผมเคยได้ยินประสบการณ์ที่แบบว่า น้องๆเขาเล่าให้ฟังเขาแชร์ให้ผมฟังเขาบอกว่าปรับจริงตัวนี้นะครับผมสำคัญ สามนะครับผม โรงงานนี้สบายๆงานสบายๆแอร์เย็นๆนั่งได้ยืนได้ โอ ที วันปกติ มี แต่วันจันทร์วันอาทิตย์เนี่ยไอแต่วัน วันเสาร์กับวันอาทิตย์อ่าขอโทษครับที่พูดผิดวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ย จะไม่มีจะไม่ค่อยมี รายได้ต่อเดือนก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมโดยประมาณ อ่าสรุปนะครับผมโรงงานนี้งานสบายๆสาวเยอะ แอร์เย็นๆรายได้ก็สบายตาม นะครับผม อ่าสุดท้ายนี้นะครับผมก็พอจะเป็นแนวทางนะครับผมท่านใดที่อยากจะย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงานก็ลองเข้ามาดูคลิป ที่กระผมได้ทำเอาไว้ได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ กำลังอยากจะเปลี่ยนงานกำลังหางานอยู่น้องๆท่านใดที่จบใหม่กำลังอยากจะ เริ่มทำงานก็เข้ามาดูเผื่อโรงงานนี้จะเป็นแนวทางอีกแนวทางนึงนะครับผม สุดท้ายนี้ ก็ฝากกดแชร์กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ สุดท้ายจริงๆแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ